ผมลองสินค้าที่สั่งซื้อนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เพิ่มความคมชัดให้กับเกมของ พี ทู นะครับ ก็คือ เมม GSM นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ไม่ได้ทำภาพให้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ Full เอช ดี Full High Def เหมือนเครื่องเกมหรือหนังสมัยนี้นะครับทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเครื่อง พี ทู มันทำได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ ตัวเกมก็ฉายได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ แต่ตัวนี้แค่เพิ่ม สี่ร้อยสิบ ให้มันชัดขึ้นคมคมชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่ได้ทำให้มันภาพเป็นระดับ High Def ได้เลยนะครับอ่า อุปกรณ์ตัวนี้นะครับใช้คู่กับตัวนี้นะครับ พี เอช ทู ทู เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หรือสาย component ห้าหัว เขียวน้ำเงินแดงขาวแดงนะครับ ส่วนสาย เอ วี เหลืองขาวแดงใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ออกภาพนะครับ เพราะว่าอันนี้มันแค่ สองร้อยสี่สิบ ไม่ได้มีผลอะไรเลยครับนะครับอ่า ขั้นตอนนะครับเมมตัวนี้ใช้ได้กับรุ่น เจ็ด กับรุ่น เก้า นะครับเสียบเมม GSM ที่ช่อง Save พี ทู นะครับ แล้วทำการเปิดเครื่องได้เลยครับ ขั้นตอนการบูตมันมีแบบอ่ามันมีวิธีเดียวครับ แต่มันมีอยู่ สอง แบบอย่างนะครับหนึ่งคือแบบที่ ปิดฝาแล้วทำการบูตกับ สอง แบบเปิดฝาแล้วทำการบูตต่างกันตรงนี้นะครับ แบบปิดฝาแล้วทำการบูตแล้วถ้าเกมนั้นมันเข้าเกมไม่ได้มืดไปเลย ก็ให้ใช้วิธี สอง คือเปิดฝาไว้ก่อนแล้วทำการบูตนะครับ ถ้าเกมนั้นทำทั้ง สอง วิธีนี้แล้วก็ยังไม่เข้าเกม แสดงว่าเกมนั้นไม่รองรับเล่นไม่ได้นะครับ บางทีมันเป็นที่ตัวชิปด้วยนะครับ แล้วก็เป็นที่ตัวเกมไม่รองรับด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อบูตไม่ได้ก็ ใช้ไม่ได้กับเกมนั้นนะครับให้ลองแบบปิดฝาก่อนแล้วไม่ได้ก็เปิดฝาดู แต่ถ้าสองอย่างไม่ได้ก็เกมนั้นเล่นไม่ได้ครับ เพราะมันมีบางเกมมัน ไม่รองรับกับโปรแกรมนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวผมลองแบบปิดฝาให้ดูก่อน ปิดฝานะครับไม่ใส่แผ่นแล้วเสียบเมม GSM แล้วเปิดเครื่อง เครื่อง พี ทู ปกติแล้วนะครับ เวลาคุณเล่นเกมอะไรอยู่ คุณเปิดฝาเมื่อไหร่แผ่นต้องต้องหยุดหมุนทันที แต่กรณีเครื่องของคุณถ้าเปิดฝาแล้วแผ่นยังทำงานอยู่ อันนี้ผิดปกตินะครับ สวิตช์ในการตัดของมันนะผิดปกติค้างหรือหักหรืออะไรแล้วแต่ แต่ตัวเครื่องสามารถใช้งานเล่นได้อยู่ แต่มันจะมีปัญหากับการเปลี่ยนแผ่นเกมบางเกมที่เล่นสองแผ่นอย่างโอนิบุสะภาคสี่ ถ้าใช้สองแผ่นคุณจะเปลี่ยนแผ่นสองไม่ได้เลย เพราะเปิดฝาแล้วมันไม่หยุดให้คุณเปลี่ยน มันคือมันเลยจึงกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดปกติ เครื่องบางคนลูกค้าซื้อมาก็เจอลักษณะนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับ ดังนั้นถ้าแบบนั้นผิดปกติ แต่เล่นเกมได้ปกติไม่มีปัญหา แต่จะมาใช้กับเมม GSM ไม่ได้นะครับ เพราะปกติแล้วต้อง เล่นเกมอยู่เปิดฝาแผ่นต้องหยุดหมุนนะครับอ่าโอเคนะครับ ขั้นตอนการบูตนะครับ หน้าจอต้องเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าไม่เป็นเปลี่ยน เปลี่ยนไม่เป็นสอบถามได้นะครับ ให้สังเกตที่ตรงนี้นะครับ ก็เขียนกากบาท ถ้าของคุณเป็นวงกลมก็ใช้วงกลมนะครับ ของผมเป็นกากบาทหรือ X นะครับ ผมจะใช้กากบาทหรือ X กดนะครับ อ่า เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วไม่ต้องเลื่อนอะไรนะครับ เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ไม่เลื่อนขึ้นไม่เลื่อนลงอะไรเลยนะครับ ให้กดปุ่มกากบาทหรือ X ไปเลยครับ ตัวจอทีวีจะต้องโชว์รูปเมมเซฟนะครับ อ่า ผมเสียบอยู่แล้วมันจะโชว์ แต่ถ้าเสียบไม่ดีเสียบไม่ไม่ไม่สัมผัสหรืออะไรแล้วแต่ หรือมันสกปรกแล้วมันไม่สัมผัสไม่เจอเมม มันจะไม่โชว์รูปเมม ให้ขยับแล้วเสียบใหม่นะครับ เมมตัวนี้ผมให้พื้นที่ไป หกสิบสี่ เมกในการใช้เซฟเกมด้วย จะได้ไม่ต้องดึงเข้าดึงออกนะครับ เพราะว่า เวลาคุณเล่นเกมสามารถใช้เมมตัวนี้เซฟได้เลยนะครับ เพราะว่าเมม GSM พอเข้าเกมเมื่อไหร่หมดหน้าที่เขาแล้วครับ เขาจะเปลี่ยนหน้าที่ตัวเองเป็นหน้าที่คือทำหน้าที่เซฟเกม ดังนั้นใช้เซฟเกมได้ แต่จะมีบางเกมที่ไม่สามารถใช้เซฟตัวนี้ได้ เพราะเซฟตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ เพราะของแท้ไม่มีเกินแปดเมกครับ ผมเอาของแท้มาทำไม่ได้เท่านั้นเอง เพราะว่าพื้นที่มันต้องใช้เยอะ ดังนั้นเมมตัวนี้ใช้บางเกมไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่จะเซฟได้กับทุกๆเกมนะครับ กรณีถ้าคุณเล่นกับเกมอะไรสักอย่างแล้วมันใช้เมมตัวนี้เซฟไม่ได้ ก็ไม่มีปัญหาครับ เมื่อเข้าเกมแล้วอย่างที่ผมบอกเมม GSM มันจะหมดหน้าที่แล้ว คุณดึงออกได้เลย แล้วคุณก็เสียบเมมเซฟของคุณที่เซฟได้นะครับ ปกติเสียบแทนได้เลยครับ เมื่อเข้าเกมไปแล้วนะ เพราะว่ามันหมดหน้าที่แล้วไงครับ อย่างที่ผมบอกว่า พอเข้าเกมหน้าที่เขาเปลี่ยนเป็นเมมเซฟแล้ว แสดงว่าเขาไม่ได้ทำหน้าที่ไอตัวปรับภาพแล้วเพราะเขาปรับตั้งแต่ต้น ดังนั้นดึงออกได้ครับ แล้วคุณก็เสียบเมมเซฟของคุณก็ไปแทนนะครับ หรือคุณอยากจะใช้เมมของคุณเซฟก็ได้ครับ อย่างที่บอก พอเข้าโปรแกรมเปลี่ยนอ่าใส่แผ่นแล้วเข้าเกมปุ๊บดึงออกได้เลยครับ แล้วก็ใส่เมมคุณแทนเลยนะครับอ่าโอเคนะครับ หรือจะไม่ใช้เมมคุณจะใช้ตัวนี้เซฟก็ได้ครับอ่าเมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ กดปุ่มกากบาทเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อดูไฟล์ข้างใน ไฟล์พวกนี้คือไฟล์โปรแกรมแม้กระทั่งกลมๆขาวๆก็คือโปรแกรมอย่าลบนะครับ ลบบูตไม่ได้ ลบอะไรก็บูตไม่ได้ แต่ถ้าคุณใช้เมมตัวนี้ในการเซฟเกม จะมีไฟล์เซฟเกมเต็มไปหมดเยอะแยะเลย ถ้าคุณอยากจะลบลบได้ครับ แต่อย่าลบไฟล์โปรแกรมที่ไม่ใช่รูปเกมเท่านั้นเองนะครับ ไฟล์พื้นที่เหลือ สี่สิบแปด เมกอย่างที่ผมบอกเลยเยอะครับ ดังนั้นพอที่ให้คุณเซฟเกมอยู่แล้ว ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องลบไม่ต้องมายุ่งอะไรมันเลยก็ได้ครับ แต่ถ้ามันจะเต็มแล้วอยากจะลบลบได้ แต่อย่าลบไฟล์ที่ไม่ใช่ตัวเกมเท่านั้นเองนะครับ มันปัญหามันคือมันจะบูตไม่ได้ อ่ะ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ ผมไม่เลื่อนไม่กดอะไรเลยนะครับ เพราะผมไม่ได้ลบไม่ได้เซฟเลย พอเข้ามาแล้วผมไม่เลื่อนไปไหน ไม่ซ้ายไม่ขวาไม่ลงไม่ล่าง ผมแค่กดวงกลมปุ่มเดียวนะครับ ตามที่เขาบอกว่า back ถอยกลับไปเลยครับ กดไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าหน้าจอจะดำแล้วหยุดกดครับ พอมีตัวหนังสือขึ้นมาอย่ากดอะไรเลยนะครับ อ่า อย่ากดนะครับ เพราะอันที่ผมตั้งค่าไว้แล้ว ถ้าคุณไปกดคุณต้องตั้งค่าใหม่หมดเลย ปล่อยให้มันโหลดไปเลยครับ ผมตั้งค่าให้แล้วครับ เอช ดี ที วี หนึ่งพันแปดสิบ ไอ นะครับ แต่มันไม่ใช่ถึงหรอกครับ มันเป็นค่าของเขาอะที่โปรแกรมมันเขียนไว้ มันมีหลายค่า ผมลองหมดแล้ว ตัวนี้ชัวร์สุด ส่วนค่าอื่นไม่ชัวร์ แต่คุณอยากจะลองปรับเองเปลี่ยนเองได้นะครับ วิธีการก็คือดูจากตรงนี้ครับ วงกลม เอส ดี ที วี Mode ก็คือเปลี่ยน เอ็น ที ซี เป็น พาว พาว เป็น เอ็น ที ซี เกมคุณมันเป็น เอ็น ที ซี คุณอยากเปลี่ยนเป็นระบบ พาว คุณก็เปลี่ยน ก็เลือกที่ตรงนี้ ถาม พาว เอ็น ที ซี ต่างกันไหม ต่างนะครับ เอ็น ที ซี ภาพไม่ค่อยสวย สู้ พาว แต่ เอ็น ที ซี ความรู้สึกผมคือเกมมันเร็วกว่า เคลื่อนไหวเร็วกว่า พาวจะอืดกว่านิดนึง แต่ภาพพาวจะสวยกว่า เนียนกว่านะครับ แต่ไม่ได้ต่างกันมาก ถ้าคุณไม่ได้สังเกตอะไร ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว นั้นตัดทิ้งไป สี่เหลี่ยมคือ เอช ดี ที วี ก็คือที่ผมปรับอยู่นี้เนี่ยครับ โหมดนี้สำหรับ Play ทู โดยตรงเลย ปรับไปเลยครับ สี่ร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดสิบ ก็ว่ากันไป คุณก็ปรับไปเลย อยากจะลองค่าไหนก็ลองได้นะครับ แต่ถ้าเกิดลองแล้วไม่ชัวร์อย่าไปกดเซฟเท่านั้นเอง เพราะถ้าคุณปิดเปิดแล้วบูตใหม่มันก็เอาค่าที่ผมตั้งไว้นั่นแหละ แต่ถ้าคุณเลือกเซฟเมื่อไหร่มันก็ทับค่าที่ผมตั้งแค่นั้นเองนะครับ อยากลองลองไปนะครับ ก็กดสี่เหลี่ยมแล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปใส่แผ่นกดสตาร์ท โอเคไหมโอเคค่านี้ไหมถ้าไม่โอเคก็ไม่ต้องเซฟแค่นั้นเอง สามเหลี่ยมคือ วี จี เอ ก็หมายถึงจอคอม ผมไม่ได้ลองครับนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลอง อยากลองต้องลองเอง ผมไม่ได้ลอง เพราะผมจะลองแต่ Play ทู กากบาทคือ พี เอส หนึ่ง ก็คือเกม Play วัน ซึ่งเครื่องผมไม่เล่นเกม Play วัน ผมไม่เอามาเล่นเกม Play วัน ดังนั้นผมไม่ลองนะครับ ผมลองแค่ตัวสี่เหลี่ยมเป็นหลักนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เอาค่าตามที่ผมตั้ง ตามนี้เลย ไม่ทำอะไรแล้ว เอาค่านี้เลย ไม่ปรับเอง ไม่ทำอะไรแล้ว ตามนี้เลย ก็ไม่ต้องกดอะไรครับ แค่เปิดฝาครับ ใส่แผ่นเกมครับ อันนี้คือแผ่นเกม Play ทู นะครับ ไม่ได้ให้ไปนะครับ เอามาลองให้ดูเฉยๆ ใส่แผ่นปกติลงไปเลยครับ นะ แล้วปิดฝาครับ ไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยครับ นอกจากปุ่ม สตาร์ท ปุ่มเดียว ถ้าเผลอไปกดปุ่มอื่นแล้วค่ามันเปลี่ยน ผมกดปุ่ม สตาร์ท นะ ถ้าค่ามันเปลี่ยนตั้งคืนเองไม่เป็น ก็แค่ปิดเปิดเครื่องทำการบูตใหม่เท่านั้นเองนะครับ แค่กดปุ่ม สตาร์ท ครับ รอเข้าเกม ถ้ามันไม่เข้าเกมก็ใช้วิธีที่สองคือแบบเปิดฝาก่อน เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อ่า อันนี้ผมผมเข้าเกมนะ เห็นไหม เข้าไปแล้ว ส่วนจอมันจะเป็น wide screen แบบนี้ แล้วแต่เกมเลยครับ บางเกมก็ไม่เป็น บางเกมก็เป็น ถ้าไม่ชอบก็ต้องรู้ว่าตัวเกม option ก็มีให้ตั้งค่าไหม หรือตัวทีวีมีให้ปรับจอไหม ส่วนเครื่อง Play ทู ปรับไม่ได้ครับ ไม่มีเมนูให้ปรับนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเข้าเกมแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวผมลองแบบอีกวิธีหนึ่งก็คือเปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะครับ สังเกตนะครับ ผมเปิดฝาเมื่อไหร่แผ่นต้องหยุดนะถ้าแผ่นไม่หยุดอันนี้คือผิดปกติอย่างที่ผมบอกนะครับ แต่มันเล่นเกมได้นะครับ แต่มันผิดปกติ อ่า โอเคนะครับ แบบอีกหนึ่งแบบที่สองก็คือเปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้เลย แผ่นคุณจะวางไว้ก่อนก็ได้ หรือไม่วางไว้ก่อนก็ได้ แต่ผมวางไว้อยู่แล้วก็เลยไม่อยากดึงออกก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ เพราะยังไงผมก็ต้องใส่เหมือนเดิม อ่ะ ผมเปิดเครื่องเลยครับ ทำการบูต ทำขั้นตอนการบูตเลยครับ แต่เห็นไหมผมเปิดฝาไว้แค่นี้นะครับ แค่นี้เอง แล้วก็ทำขั้นตอนการบูตแบบนี้ทุกอย่างเลยแต่เปิดฝาไว้ อ่าจำได้ไหมครับ อยู่ที่ตรงนี้ ไม่ต้องเลื่อนอะไรเลยครับ กดปุ่มกากบาทเข้าไป มันจะโชว์ลูกเมม ถ้าคุณเสียบสองเมมพร้อมกัน คุณเลือกเมมที่คุณเสียบเมม GSM อยู่เท่านั้นเอง แต่ผมเสียบอันเดียวก็โชว์อันเดียว อ่า ขั้นตอนนี้ เวลาคุณกดเข้าไป มันจะโชว์รูปไฟล์ในเมมเซฟใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นต้องดูหมดนะครับ หมายถึงไม่ต้องรอให้มันโชว์ไฟล์เซฟจนหมดแล้วค่อยกดวงกลมออก คือเสียเวลาครับ บางทีคุณใช้เมม GSM ผมตรงนี้เป็นตัวเซฟเกม อาจจะมีเซฟ ยี่สิบสามสิบ เกม แล้วมานั่งดูหมดแล้วค่อยกดออก โอ้ เสียเวลาทุกครั้งหลังนี้หรอ ไม่ใช่ ไม่จำเป็นครับ พอกดเข้าไปแล้ว นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วคุณกดวงกลมออกได้เลย ไม่จำเป็นต้องให้มันโชว์หมดครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ผมจะกดกากบาทเข้าไปดูไฟล์ข้างใน แล้วผมจะนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วผมจะกดวงกลมออกทันทีเลยนะ ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วผมก็กดออกแบบเนี้ย อ่ะจอดำแล้วหยุดกด นะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องรอดูหมดนะครับ เนื่องจากตรงนี้ยังไม่มีไฟอะไรมันก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดคุณใช้เซฟเกมมาเยอะแล้วเนี่ย เอาละเสียเวลานั่งดูทำไม ก็แค่นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กดออกก็จบแล้วครับ ขั้นตอนการบูตมีเท่านี้เอง กลับมาที่หน้านี้เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมครับ แผ่นผมใส่แล้ว ถ้ายังไม่ใส่ก็ใส่เข้าไป ฝาเปิดอยู่ตั้งแต่ต้นก็แค่ปิดฝา ทำการกดปุ่มสตาร์ทครับ แล้วรอ เท่านี้เองครับ มันมีแค่สองแบบ ขั้นตอนเดียวกันแต่มีแบบสองแบบ เปิดฝากับปิดฝา ปิดฝาไม่ได้ เข้าเกมไม่ได้ ก็แบบเปิดฝาแทน ถ้าสองอย่างยังไม่ได้อีกก็ไม่ไม่ได้ครับ เกมนั้นผ่านไปได้เลย อ่า โอเคนะ อย่างที่ผมบอกว่าภาพอะมันไม่ได้ทำให้เป็น พันแปดสิบ แต่มันจะคมขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ มันแล้วจริงๆ มันก็อยู่ที่สายตาคนนะ ลูกค้าบางคนซื้อไปบอกเออพี่ต่างเลย แต่บางคนบอกไม่ต่าง ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน ว่า แต่ละคนมันดูไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นที่ทีวีไหมของคุณละเอียดยิบของเขาละเอียดน้อยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่อันนี้ก็คือเพิ่มความคมชัดเท่านั้นเองนะครับ แต่ไม่ได้ทำให้ภาพเป็น Full เอช ดี ได้ทำไม่ได้ครับอ่ะ โอเคนะครับ ตัวเมม GSM ไม่มีปัญหาทำขั้นตอนการบูตใช้งานได้นะครับ